รีวิวหนัง Mercy นิยามใหม่ของหนังแอคชั่นบู๊ไม่เยอะ แต่เนื้อหาเข้มๆนี่แหละโคตรสนุก หลังจากที่ได้รับชมภาพยนตร์ในรอบสื่อจบไปนะครับต้องบอกว่าเรื่องนี้เนี่ยสร้างความเซอร์ไพรส์ได้อย่างน่าจดจำและน่าชื่นชมมากๆของต้นปีนี้เลยครับซึ่งต้องบอกว่าจุดเด่นของหนังเรื่องนี้นะครับที่ทำให้เราประทับใจเนี่ยมันคือไอเดียการนำเสนอและการเล่าเรื่องนะครับที่หนังเนี่ยนำประเด็นของ AI ผสมผสานกับการสืบสวนมาเล่าได้อย่างลงตัวแถมยังแฝงนัยยะได้อย่างคมคายนอกจากนั้นนะครับก็ยังมีแนวทางการเล่าเรื่องที่แปลกแหวกฉีกจากหนังแอคชั่น thriller ที่เคยดูมาเลยครับผมซึ่งบอกก่อนว่าเรื่องนี้นะครับอาจจะไม่ใช่หนังที่เน้นแอคชั่นบู๊ดุเดือดล้างผลาญหรือมีการเนรมิต location อะไรเยอะแต่ความสนุกของหนังเรื่องนี้นะครับผมมันคือเนื้อหาที่จะพาเราเนี่ยลงลึกไปสำรวจองค์ประกอบที่จะพาเราเนี่ยครับค่อยๆไล่เรียงไต่ระดับความสนุกขึ้นมาตั้งแต่ต้นยันท้ายและสร้างสถานการณ์ในแบบที่ความยาวหนัง100นาทีที่เราอยู่ในโรงเนี่ยบอกเลยครับว่ามันเป็นประสบการณ์การชมภาพยนตร์ที่มันทั้งเข้มข้นตึงเครียดกดดันอย่างแท้จริงเลยล่ะครับผมนอกจากนั้นเนี่ยนะครับสิ่งที่ชื่นชอบสำหรับเรื่องนี้แล้วนะครับก็คงไม่พ้นนักแสดงอย่าง ChrisPratt และ RebeccaFerguson นะครับสำหรับ ChrisPratt แล้วต้องบอกว่าเรื่องนี้ก็ยังคงเป็นหนึ่ง solo show การแสดงที่เต็มไปด้วยคุณภาพที่เขาถ่ายทอดออกมาได้อย่างน่าชวนชมต่อมานะครับที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คงเป็น RebeccaFerguson กับการที่เธอนะครับต้องรับบทเป็น AI ต้องบอกว่าเรื่องนี้นะครับเธอทำได้เซอร์ไพรส์กว่าที่คิดไว้มากๆเพราะการแสดงของเธอนะครับมันเต็มไปด้วยความสง่างามเป็นธรรมชาติทำให้เราเชื่อนะครับราวกับว่าเธอเนี่ยคือ AI ตัวจริงเสียงจริงกำลังมานั่งพูดต่อหน้าเราเลยครับผมและหากใครนะครับกำลังจะหาหนังแอคชั่น thriller หรืออะไรใหม่ๆที่ไม่เหมือนกับหนังแอคชั่นทั่วไปที่เคยดูมาเนี่ยเรื่องนี้นะครับจะตอบโจทย์แน่นอนเพราะมันเป็นหนังแอคชั่นที่มีการนำเสนอที่เป็นเอกลักษณ์สำหรับผมแล้วนะครับเรื่องนี้มันคือแอคชั่นในรูปแบบใหม่ที่น่าชวนชมมากๆสำหรับปีนี้เลยครับทุกคนและหากใครนะครับอยากรู้ว่า 90 นาทีสั่งตุยเนี่ยมันจริงขนาดไหนมันโคตรกดดันขนาดไหนเนี่ยต้องลองไปรับชมกันดูนะครับกับ Mercy ที่จะเข้าฉายวันที่ 22 มกราคมนี้ในโรงภาพยนตร์นะครับ
Laa lope ดูทุกเรื่อง